สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกคน FC ผู้โชคดี ในงวดที่แล้วทุกคน มางวดนี้เฮาก็สิพาโชคดีอีกเทื่อหนึ่ง ในงวดของวันที่ 16 กันยายน 2564 มื้อนี้จะมาวิเคราะห์หนังสือติ๊กฮีโร่ ติ๊กฮีโร่ งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2564 หน้าปกเพิ่นมา 9 เด้อจ้า นี่ค่ะ เพิ่นมา 739 ตั้งแต่ที่ติดตามมานี่ประมาณเกือบ 20 กว่าปีแล้วเนาะ ติดตามหนังสือติ๊กฮีโร่นี่ เพิ่นแม่นอีหลีเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดอยากเป็นเจ้าของของหนังสือเล่มนี้ มีขายตามร้านค้า ขายหนังสือ ขายลอตเตอรี่ มีขายตามร้านค้าทั่วไป ซื้อเล่มละ 20 บาทเด้อจ้า ไปซอยอุดหนุนเพิ่นแหน่ งวดนี้เพิ่นก็มา 735 เลข 3 นี่ก็ตรงกับหลายสำนักอยู่เด้อจ้า ถือว่าเป็นเลขเด็ดของงวดนี้เด้อจ้า เลข 3 ตามที่วิเคราะห์มาหลายสำนักจ้ะ 3 บน แล้วอันนี้ก็คือ อันนี้เพิ่นเน้นเลขล่างของเพิ่นนะ นี่ค่ะ 50 เบิ่งเด้อจ้า มา 34 ตรงกับเลขธูปแม่ย่าสองนาง เสด็จย่าสองนางเนาะจ้ะ อันนี้ผังเลขสด ที่มักกะติด 3 เนาะ ของแม่ย่านี่มา ของเสด็จย่ามา 433 เด้อค่ะ จากคลิปที่แล้วที่ไปขอเพิ่น 433 แต่ว่าเป็นตัวเด่น เป็นตัวเด่น 34 อย่าลืมเด้อ 734 734 เด้อจ้า เป็นตัวเด่นของ อันนี้เพิ่นเพราะว่า 739 หรือท่านผู้ชมมักกะลองไปเสี่ยงเบิ่งเนาะ อันนี้เพิ่นว่าปักหลัก 10 3 กับ 4 ตรงกับเลขธูปเสด็จย่าสองนาง เพิ่นก็มาจังซี่เนาะ 840 739 ของเพิ่น เพิ่นวิเคราะห์ออกมาจังซี่จ้ะ ท่านผู้ชมมักบ่ล่ะ ถ้ามักกะไปหาซื้อเด้อจ้ะ อันนี้ข้อมูลรางวัลที่ 1 เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ค่ะ อยู่ในนี่ก็มีตัวมักอยู่ นี่ค่ะ 743 ท่านผู้ชมมักนำบ่จ้า หรือบ่ซั้นก็แปดตัวนี่แหละจ้า นี่ แต่ว่ามัก 743 ส่วนเลขล่างเนาะ จากลองหน้าปกมาเนาะ เพิ่นมา 50 นี่จ้ะ 50 มักบ่ หลัก 5 5 ล่างเนาะ 50 51 52 มักนำบ่ ซูมไปเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งเอาเด้อจ้า มักตัวใด เพิ่นเข้าแน่นอนค่ะ แต่ว่ามีให้เลือกที่มัก มักตัวใด อันนี้ของอาจารย์ศศิมาค่ะ บนเพิ่นเต็ง 3 เป็นเลขมักของแอดเอง 34 ที่เฮ็ด ที่ไปขอเพิ่น ขอเสด็จย่าสองนาง 34 อันนี้เป็นเลขล่างนี่เนาะ เลขท้ายลอตเตอรี่สองตัวนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เลข 5 นี่นะ อันนี้แอดเอามาจากพวก เอามาจากหลายสำนักเนาะจ้ะ นี่ค่ะ เอามาจากหลายสำนัก ตรงกับเพิ่นอยู่ ตรงกับติ๊กอยู่ เบิ่งเอาเด้อจ้า นี่ของอาจารย์ศศิมา โอ้ บ่แม่น ออนอุมา ออนอุมา อันนี้เป็นเลขสรุปเด้อจ้า เลขสรุปพิจารณาเอา ว่าจะเอาไปเสี่ยงตัวไหนเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไป เพราะว่าเฮาวิเคราะห์มาจากตัวเลขมาจากหลายสำนักจ้ะ ตัวเลขมาจากหลายสำนัก อันนี้บนเพิ่นเด่น คิดว่าเพิ่นเด่น 3 ล่างเพิ่นเด่น 5 เนาะจ้ะ บทสรุปคันแม่นสิวิ่ง วิ่ง 3 วิ่ง 5 ถ้าเอามาประกบกันก็ 34 35 เนาะ จากสรุปจากหนังสือติ๊กฮีโร่งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2564 ขอบพระคุณหลายๆ เด้อที่กดติดตามค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อจ้า ขอจบคลิปวิเคราะห์หนังสือติ๊กฮีโร่ไว้แต่เพียงเท่านี้ กราบสวัสดีจ้า